เล่น Jett ดีกว่า
คาถาเขื่อนทั้งแปด คาถาเขื่อนทั้งแปด
โคตรปวดขี้เลย
แม่งมาปวดขี้เฮียตอน stream วะ คาถาเขื่อนทั้งแปดไม่ว่าจะแก้มลิงหรืออะไร อุดไว้
Turret out.
อุดไว้
งามไส้แล้วปวดขี้กดพอให้พี่หน่อยนะน้อง ไอ้เหี้ยปวดขี้ไว้น้องฟังพี่ กูไม่รู้จะเปลี่ยนนั่งท่าไหนนะไอ้เหี้ย แล้วแม่งปิ่มปิ่มตูดแล้วได้เหี้ยกูอั้นไม่อยู่แน่นอน
กูขี้เฮียตอน stream เนี่ยเฮีย
สังคมแม่งโคตรน่าอยู่เลยวะ
สังคมช่องแชทกูเป็นไงของจริงนี่
แต่ไม่เป็นไรน้องก็พูดเล่นกันอยู่แล้วไอ้เหี้ยอะไรพวกเนี้ยเหมือนแบบเพื่อนคุยกัน
ว่าบางทีแม่งคิดจริงไงพวกเฮียนะ
เรา เอาโอ้ยกูอุตส่าห์จะบอกว่าแบบเออ feeling มันแบบเออเหมือนเพื่อนคุยกัน
เออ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 
เหี้ยมันบอกคิดจริงไอ้พวกยี่นี่ไว้ไม่ได้ละ
ไม่เฮีย ไม่เฮียแต่กูก็คิดอย่างมึงแหละแต่กูว่าบางทีแม่งคิดจริงพวกพวกพวก
อ๋อดูดิ
พวกลุยดอกทองเลยเฮีย
<laughs> ถ้าแบบโควิดมันดีขึ้นหมดโควิดอย่างเงี้ยเฮียเราทำ meeting ปะ
เออทำ meeting อยู่แล้วที่กูคิดไว้อะกูทำอยู่แล้ว
ทำ ทำทำ meeting พวกเนี้ยแล้วก็เอาพวกเนี้ยมาแต่ละคนใช่ปะแล้วก็พร้อมกับ
หวัดดีบัส
cap หน้าทวิตมาว่าชื่ออะไรมั่ง
เออชื่ออะไรบ้างแล้วกูถอดกางเกงแม่งเลยเฮียให้แม่งร้องไห้เลยอะ กูจะมาทำกูจะนอนกูนอนแล้วจะมาทำสัตว์อะไรตอนจะนอนกูรอตั้งนานไหมน้องไอ้เฮียมันก็แบบ อารมณ์ที่แบบว่า คุยธุระพอดีตอนแรกก็กะมาแบบสี่ทุ่มไงแจ้งไปแล้วไงในเพจอะ ทำไมไม่ด่าตั้งแต่ในเพจเลยล่ะไอ้เฮียคือ stream ปุ๊บด่า
<laughs>
ไอ้เฮียมันโดนนำอยู่เหรอ
น่าจะโดนอยู่
ไหน อย่าไปขำคนอื่นอย่าไปขำคนอื่น อย่าไปขำคนอื่นครับน้อง เล่น Chamber ดีกว่า เล่น Jett ดีกว่า กูบอกเลย
พรุ่งนี้จะสอบอวยพรให้ได้คะแนนเยอะๆหน่อยครับพี่บัสสุดหล่อ
โหน้อง พูดเหมือนกูเป็นหมอพุงหมอผีปลุกเสกให้มึงแบบสอบเก่งอะไรได้อะแล้วพี่จะ พี่มีแต่กำลังใจให้น้องแล้วกันนะ ขอให้น้องสอบประสบความสำเร็จนะครับได้คะแนนเยอะๆนะอย่างที่น้องตั้งใจไว้นะ งามไส้แล้วปวดขี้กดพอให้พี่หน่อยนะน้อง โคตรปวดขี้เลยไอ้เหี้ยพอได้ป่าวะไอสัตว์เอ้ย แม่งมาปวดขี้เหี้ยตอน stream วะ เหี้ยแม่งโคตรหัวร้อนเลยตอนปวดขี้เหี้ยตอน stream เนี่ย เหี้ยสักขนแม่งโคตรลุกเลย แล้วแม่งปิ่มปิ่มตูดแล้วได้เหี้ยกูอั้นไม่อยู่แน่นอน กูอั้นให้อยู่ยันจบเกมไม่ไม่ได้แน่นอน ฮัลโหลฮัลโหลแอดมิน tactical tactical โอเค คาถาเขื่อนทั้งแปด คาถาเขื่อนทั้งแปดไม่ว่าจะแก้มลิงหรืออะไร อุดไว้
อุดไว้
อุดไว้ อันแน่อันแน่เหลี่ยมหมอไอ้สัตว์ ดูไอ้เหี้ยนี่เลยขยันไหมขยันไหม เฮ้ยโหยเหี้ยมีสูตรนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเคยเห็นว่ะ เอางี้รอดูพี่นะพี่น่ะมัน Jett มืออาชีพ <laughs> ชอบจริงๆชอบจริงๆมีมีน้องๆคอย support
อียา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 เสียงมึงตอนโดนกูเอาตูด
กูก็นั่งฟังตั้งนานโอ้โหโหดจัง แม่เล่นลิ้นนะมึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ้ยทำไรอ่ะ
บีดันบีดันบีดัน
เฮ้ย ทางใจดิ มานี่มานี่ โซว่าไอเฉินมึง recon ตรงคนมิดเป็นปะ ตรงเนี้ย เป็นไหม
Here.
Be quiet.
อ๋อ
เฮ้ย
ไอ้หน้าหีพี่บัสตั้งใจเล่นหน่อยไอ้เหี้ยกูลงหมดตัวที่มึงชนะ
เข้าไปน้องลุย ลุยดิ เอามาให้หมดเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ขาตายนี่หว่า โอ้โห เอ๊ะขาตายเหรอ โอ้ไอ้โจ๊กแม่กูเกินโจ๊ก โอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ทีช่องเดียวกูด้วยเนี่ย โอ้ยปิดไหมปิดไหมปิดไหม
No charges left.
สุดนะ
Barrier
สวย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 โยกไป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 เอไปโยกไปเอไป เก็บเก็บเก็บดาวไปด้วยดิ เออไปไปไป
โอ้ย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 น้องที่เจ็บเสียงมึงตอนกูเอานิโครยี่สิบคนรุมเย็ดตูด
กลับกลับมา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 
แล้วก็ไม่อ่านกูอีกตามเคยไอสัตว์ไร้เซลล์
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็ตตัวหนึ่งไหม
มีตัวหนึ่งมีตัว
โจ๊กทำอะไรโจ๊กเอากูป่ะโจ๊ก โจ๊กกูเปล่า
One enemy remaining. Ten
มิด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 
left. Last player standing.
ชิบหายแล้วสี่วิ เอ้า คือคักตั้งนานเอ้าหมดทีมเหรอ
มีตัวหนึ่งมีตัว
แล้วฟงหวินกูมาแล้ว
ห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบ
แม่เฮ็ดกูเก็บมาดะกูเก็บดาวมาชุบมาชุบมา กูเก็บดาวมาหกดวงมันเม็ดเดียว เฮ้ยสมองอะไรเป็นรูอย่างเงี้ยน้อง
ใส่ใส่ใส่สว่า
บอกมายังไงอะ น้องไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เราจะเข้าบอกมายังไงน้อง โอ้โห เฮ้ย
Last player standing.
แนท เมื่อกี้สโมกรูมันใหญ่ไปแบบ แบบ คือแบบโอ้โหเห็นน่ะน้องมันมันเห็นมันเห็นเออเออเออ
Look at me. I know that I am by your
โอ้ยเฮีย กลัวพวกกูเข้าบอมไม่ได้มั้งไอสัตว์แค่นี้กลางก็หนักพอละ เก่งหลายว่ะเก่งหลายว่ะ โอ้
Spike down mid.
Enemy down.
นี่เลยจะโดนจะออกแล้ว
One enemy remaining.
เฮียไอเฉินชี้เฉินโคตรเอาเฉินเจอเฉิน
มอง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 
เฉินรีคอนมีสี่วิ
ไปเยอะ
Out of charges. Scanning ahead.
สวยเฉิน
There they are.
เฮ้ยเฮ้ยมาดิไอเฉินไอของจริงว่ะน้องรักปักมาในสัตว์ปักมาล่ะเฮีย
เจ็ดเมตรเจ็ดเมตร
โอ้โหเฮียยิงยิงไวมากเลยอะเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยช็อตตัวนึงช็อตตัวนึง
I had this fight.
เจ็ดดิฟเจ็ดดิฟอุ้ย
Train harder. Finished.
เก็บดาวยิงสองตัววาง
One enemy remaining.
สวยไปวางไปวางไปวางชุบได้ไปวางชุบได้
Thirty seconds left.
Here.
การเด้นการเด้นระวังยิงประตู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 
Last player standing.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Be quiet.
เอ็งฟังนะเอ็งฟังนะสิ่งที่เอ็งจะต้องเจอกับเอลองนะตอนเนี้ยนะมันเห็นแล้วพวกเรามาสุดโอเคปะเอ็งจะเห็นพวกมันเพราะงั้นดูตรงนี้
Here.
รีคอนชิ่งมาตรงนี้
Here.
โอเคปะมาสู้มันอย่าถอย recon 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 ชิ่งไปเฉิน
You want to play? Let's play.
โดนโดนโดน
Deploying drone.
โอ้สโมกพ่อมึงเนี่ยโซดำโอ้ยมึงสโมกช็อตมึงยังมีรูยิงกูได้มึงคิดดูดิไอ้เหี้ยจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงเนี่ย
Player standing. Spike down A.
โอ้ชิบหายแล้วจะเลอะเลยโลกใบเนี่ย
Last round before the switch.
We cannot keep our goods after this.
เฮ้ยไอ้แนท
Spend all.
มันมีวงให้มึงดูอยู่อะสโมกก็มึงดูดีๆดิไอ้เหี้ยรูมันใหญ่แล้วรูแล้วนะไอ้สัตว์กูไม่อยากกระบ่นนะเว้ยจริงหลายรอบแล้ว
Be quiet.
โจ๊กเงียบก่อนโจ๊กอ่าแทงแพ้อืมไอ้เหี้ยนี่แทงแพ้ดาบคืนแต้มดาบคืนแต้มหมดมันเผยไต่มันมาแล้ว
ก่อนตายมึงช่วยเล่น
อยากเก่งเหรออยากเก่งเหรอไอ้สัตว์
แล้วน้ำลายซิ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้พวกลูไอ้พวกลูอีสไน โอ้ แม่นมาก ทุบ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  ทุบดิเออหัวน้องไป
ไปนะสี่สิบไปนะสี่สิบ
ลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
Remaining.
Blocking sight.
โลโลพี่โลโล
โซว่ามีบอก
มันนะ
ได้เวลาฮีโร่พี่
Last player standing.
คืนแต้มเอ้ยมันเป็นแผนการของกูที่จะหลอกแดกแต้มพวกมึงไง
รักมึงนะไอสันขวาน
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่นเอาจริงรู้อยู่แล้วล่ะว่าจริงๆก็ ไม่อยากให้เปิดแทงหรอกเนี่ยเพราะว่ามัน รู้อยู่แล้วว่าแบบเวลาเล่นคนดูก็โดนงี้ทุกรอบแหละรู้อยู่แล้ว เนี่ยดูเชี่ยเฉินก็วิ่งตามกูเป็น ลุยสัตว์หมาน่ะ น่ะพอด่าปุ๊บหยุดเดิน น้องจริงว่ารีบๆจบเหอะไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยากให้มันจบไวๆมากปวดขี้ว่ะไม่ไหวแล้วว่ะเอาจริงจากใจเลย เฮ้ยขอขอไปนอกกระบอกหน่อย
Need a drop. Thanks.
กลับมากลับมาเร็วกลับมา พี่เอามันเองน้องลงไป
รอรอฮิวรอฮิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยปวดขี้ผีก็ตายเออน้อง ไอ้สัตว์กูปวดขี้เว้ย ตายเออน้อง ไอ้เหี้ยปวดขี้เว้ยน้องฟังพี่ ไอ้เหี้ยยืนยักกลางไอ้สัตว์
One enemy remaining. Spike down B.
Reloading.
เฮ้ยเอาไปนอกไม้พี่
Cover the angles I can't.
เฮ้ยแนทเอาดีๆแนทแนทจะทำเป็นเล่นดิเฮียบ่อยแล้วมึงอ่ะ เฮ้ย drop ได้เว้ย drop ได้เว้ย คิวจอย แน่กูว่าแล้วคนอย่างมึงน่ะลุยสัตว์ลุยสัตว์ ช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฉินเดินโดนโดนโดนเฉินเฉินโดนเอ้ย โอ้ยเฉินมันใกล้แล้วเฉิน เฮ้ยเอาดิสองตัวสองตัวเอาแม่งหมดเลยเอาแม่งหมดเลย
ลงลงลง
โอ้หมดหมดทีมแล้ว
พี่
Scanning ahead.
เชี่ยเรากูปวดขี้จัดเลยว่ะเฮ้ยเอ็มมาเล่นแทนพี่เลยดิเอ็ม เอ็ม เอ็ม เฮ้ยเอ็มเข้ามาเล่นแทนพี่เลยดิน้องพี่ปวดขี้ว่ะ ฮะ เฮ้ย กูไม่รู้จะเปลี่ยนนั่งท่าไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
I got your backs. Just
ได้อะเล่นเลย
โอ้ฟังข้อสกปรกเลยไอ้เหี้ยจะอ้วกไม่หิวฟังข้อสกปรกอ่ะมาดูถ้าเหี้ยอะไรเนี่ยถ้ามันคนนำมาพาดเลย
Revealing area.
เพื่อนให้ทำไม
Begins. Last player standing.
เฮ้ยอันนี้เลดเหรอครับ
Spike planted. Match point.
ไอ้เหี้ยจะอ้วกไอ้ที่มันใส่ไปได้ไงวะเพิ่งอาบน้ำมาต้องอาบอีกแล้ว
Oops.
มีกิ่งด้วยความมั่นใจแต่มันไม่ได้สวยเพื่อนไม่ไหนหรอไม่ใช่สไนบัสไม่เนี่ยนี่คอต้อมเลย
บีเงียบบีเงียบ
โดนโดนโดนไอ้โดนไอ้
โคตรดันเลยเฮ้ยโหกูจะหนวกแล้วไอ้เหี้ยไม่แปลกใจทำไมตอนนี้แม่งแหกปากไอ้หน้าหี
You want to play? Let's play.
แบบนะ
One enemy remaining.
ยิงสไน
Spike down A.
Here.
เล่นเบดอ
Here.
เบดอเบดอ
thirty seconds left.
เปลี่ยนสีทำไมอ่ะโอ๊ยเหี้ยเนี่ย
You will not kill my ally.
Spike down B. One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยคนดูแต่ตัวคนเก่งเลยไอ้สัตว์มาแล้ว
โอพีโอพี
โอ้โหกลับไปยี่สิบเอ็ด
Come in.
เอ็มเลยไงอะน้อง
I got things to do.
โอ้โห โอ้โห ดูมันดูมันรีบปักดาวไปไหนนะ
Pulling them concealment.
โอ้โห
บีสแกนบีสแกนสโมกแล้ว
สมองคุณภาพ
มันบูทบูทบูท
For you.
Spike down B.
Reloading. No charges left. Reloading.
พอกูไม่ได้ขี้แล้วก็เอากูไม่ลงนะพอกูขี้ไปแล้วอะ
Here. Blocking sight.
กูมาแล้วโจ๊กไอ้เหี้ยแดกเข้าไปกระสุนในอีโบะในสัตว์มาเริ่มเลยเห็นไหม มึงว่ามันพิงมายิงกูปะ เฮ้ย ออฟเป็นไรอ่ะออฟเสียงสตาร์ไม่ติดเลยเฮ้ยโอ้โห
You want to play? Let's play.
Enemy kill.
Spike down.
Heaven, heaven, heaven.
Last player standing.
มันเสียงดังยังวะกูเครียดแทน ทำได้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  เออได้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 
Attackers win.
เจี๊ยบ
ไอสัตว์ปวดขี้เฉยเราไม่งั้นโดนกูนานแล้ว เฮ้ยเราขอร้องเรื่องคำพูดอะเรื่องคำพูดนะ ที่ผมบอกไปว่าเราเฮฮาเราเฮฮากันใน stream ของเราพอนะครับอย่าไปแบบว่าเหมือนแบบ คือบางคนนะเขาไม่ชอบคำหยาบคายอะไรก็อย่าไปด่าเขาหรือว่าอะไรนะครับอันนี้พูดเตือนหลายรอบแล้วนะจากใจนะครับผมเอ้ยอันอันนี้ถึงทุกคนนะครับถึงทุกคนนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า น้องจะไปแล้วมันจะด่าพี่นะเว้ยมันไม่เกี่ยวนะเว้ยมันด่าตัวน้องเอง มันด่าตัวน้องเองแล้ว อย่างเราอะเราอยู่กันแบบว่าเราอยู่กันเป็นกลุ่มอะมันรู้แล้วล่ะพอผมเลทไปมันก็ต้องรู้ว่าเป็นช่องแชทของช่องผมใช่ไหม มันก็จะด่าช่องแชทแบบช่องแชทแบบของผมนี่มันสวะได้ขนาดนี้เหรอมันอย่าให้คนอื่นด่านะครับเราเฮฮาของเราแค่นี้พอนะครับ เราอยู่ในพื้นที่ของเรานะแค่นั้นนะ อย่า toxic นะอย่า toxic นะครับเอ้ยแต่แต่ไปที่เอ็มอะด่ามันได้เต็มที่เลย ไม่มีใครว่าพวกน้องนะครับไปที่เอ็มด่าแม่งให้เต็มที่เลย ถ้าเกิดแม่งแบน ถ้าเกิดมันแบนอะไรมึงบอกกูนะเดี๋ยวกูแอบเปิดคอมแม่งแล้วกูปลดล็อกแบนให้มึงแล้วไปด่ามันใหม่นะโอเคนะไอ้เหี้ยนะแม่งโรคจิตจริงกูบอกเลย จากใจกูเลยนะไอ้เหี้ยเอ็มอ่ะมึงด่าแม่งไปเยอะๆเลยไอ้เหี้ยนะ ถ้าเกิดมันด่ามึงมันแบนมึงนะ มึงบอกกูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไล่ดู stream ย้อนหลังมันแบนใครเดี๋ยวกูเข้าไปปลดล็อกให้หรือมันมีดาบอยู่มันมีดาบอยู่เดี๋ยวดาบพี่อะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อเองดาบช่องมันอะ โอเคปะ เดี๋ยวพี่ซื้อดาบเองดาบช่องมันมึงด่าแม่งไปเต็มกราฟเลย
We go fight.